สามค่ะ เรียบร้อย ขอบคุณค่ะอ่ะเด็กๆบ๊ายบายพี่ mermaid เลย โอเค ขอบคุณค่ะ เติมความสามารถพิเศษในเรื่องของการเล่นดนตรี การร้องเพลงหรือว่าการแสดงนะคะ ลองติดตามกันให้ดี เดี๋ยวที่ขออนุญาตบอกก่อนละกันว่า พรุ่งนี้ สำหรับกิจกรรมเราเหมือนเดิมเลยค่ะ นะสามนะคะ บ๊ายบายพี่ mermaid ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เหรออ่ะนะหนึ่ง นะสองนะสามค่ะ เรียบร้อยบ๊ายบายพี่ mermaid ค่ะ
ตอนนี้อยู่บนสถานีรถไฟฟ้าบางขุนนนท์ค่ะ กำลังจะมุ่งตรงไปที่หลักสองนะคะ เพื่อไปที่ห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับ Mermaid Show นะคะ พบกับสาวสวยนะคะ เป็นเงือกน้อยค่ะ เจ้าหญิงแห่งท้องทะเลนะคะ ที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคนะคะ ชั้น G ค่ะ ภายในงานก็จะพบกับ Meet and Greet นะคะ เอาใจเหล่าทาสเซเลบทั้งแมว น้องแมว น้องหมานะคะ มาโชว์ความน่ารักค่ะ กับนางเงือกนะคะ ได้เวลา สิบสามนาฬิกาและ สิบห้านาฬิกานะคะ พรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ เป็นวันสุดท้ายค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ใครที่ต้องการมาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว หรือว่าอยู่ตัวคนเดียวแล้วเหงาๆนะคะ ก็เดินทางมาที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคได้ค่ะ
วันนี้เหรออ่ะนะหนึ่ง นะสองนะ สามค่ะ เรียบร้อยบ๊ายบายพี่ mermaid ค่ะ บ๊ายบายพี่ mermaid บ๊ายบาย โอเคค่ะ อ่ะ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 สอง ค่ะ นับสองนะคะ นับสามค่ะทุกคนบ๊ายบายพี่ mermaid เลยค่ะบ๊ายบาย ว้าว โอเค ทุกคนหันหน้ามองกล้องหันหน้ามองกล้อง หันหน้ามองกล้องเดี๋ยวคุณแม่ย่อตัวลงนิดนึงนะคะโอเค โอเค โอเคบ๊ายบายพี่ mermaid ค่ะ โอเค คุณแม่อยู่ไหน โอเค อ่ะได้ เสร็จแล้วค่ะ สามค่ะ เรียบร้อย ขอบคุณค่ะอ่ะเด็กๆบ๊ายบายพี่ mermaid เลย โอเค ขอบคุณค่ะ อ่ะเด็กๆไปลู เชิญค่ะ โอเคโอ้โหน้องเนี่ยมีความสามารถเพิ่มเติมความสามารถพิเศษในเรื่องของการเล่นดนตรี การร้องเพลงหรือว่าการแสดงนะคะลองติดตามกันให้ดี เดี๋ยวพี่ขออนุญาตบอกก่อนละกันว่าพรุ่งนี้ สำหรับกิจกรรมเราเหมือนเดิมเลย Mermaid มีสี่รอบ รอบแรกนะคะก็จะเป็นในรอบเที่ยง รอบที่สองบ่ายสองโมง รอบที่สามบ่ายสามโมงครึ่งและรอบสุดท้ายห้า
จากงาน Mermaid นะคะ ที่ชั้น G เราก็ขึ้นมาที่ชั้น สาม นะคะ เราต้องการเข้ามาชมงานงานหนึ่งนะคะ ที่เราตั้งใจเอาไว้เป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ภูมิใจเสนอด้วยค่ะ เดี๋ยวมาตามชมกันนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะว่าที่เรากำลังจะเดินอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเดินไปไหนกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ทุกคนมุ่งไปทางเดียวกันหมดเลยนะคะ รู้สึกว่าเป้าหมายของเราเนี่ยไปทางเดียวกันหมดเลยนะคะ ต่างคนต่างรีบจ้ำเลยค่ะ กลัวไม่ทัน ไม่ทันดูช็อตเด็ดๆหนุกสุดเหวี่ยงนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้น สาม แล้วค่ะ เราจะไปที่ เอ็ม ซี ซี Hall ที่นี่มีอีกหนึ่งงานค่ะ พามาชม ฮาร์เบอร์แลนด์ อควาเวิลด์ ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ อยู่ชั้น สาม นะคะ เป็นโซนเปิดใหม่นะคะ เรากำลังจะเดินมาที่ เอ็ม ซี ซี Hall นะคะ มีงานของไทยรัฐนะคะ ช่อง สามสิบสอง ค่ะ อยู่ชั้นเดียวกับเอ่อ เอส เอฟ Cinema นะคะ สำหรับ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางแคนะคะ แล้วก็ประมาณต้นเดือนตุลานะคะ ประมาณวันที่สอง สองตุลานะคะ จะมีงานอ้ำอ้ำนะคะ เป็นอาหารนะคะ คุณอ้ำนะคะ จะมาจัดรายการอาหารนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาจะเข้า เอ็ม ซี ซี แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปนะคะ แล้วก็ไปพบกันในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ